หนุ่มโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า ให้ช่วย พี่สาวนางตะเคียนชื่อปัทมาพาทะลุมิติไปเมืองลับแล เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชายรายหนึ่งได้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือที่ศูนย์วิทยุการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ส่งกู้ภัยมาช่วยที เพราะหลงทางอยู่อีกมิติหนึ่ง เป็นเมืองลับแล หาทางกลับมิติเดิมไม่ได้ ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เดินทางไปช่วยเหลือตามที่แจ้งไว้ พบเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง พื้นที่บ้านหนองเลง หมู่ เจ็ด ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อเดินทางไปถึง พบต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่ล้อมรอบศาลอยู่หลายต้น กู้ภัยได้เดินตามหารอบศาลจนกระทั่งพบนายราเชนพรมแดง อายุ สามสิบแปด ปี นั่งอยู่หลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง โดยนายราเชนเล่าว่าทุกวันช่วงเย็นหลังเลิกงานจะมานั่งเล่นกับพี่สาวนางตะเคียน ชื่อปัทมา บางวันก็ซื้อสุรามาดื่มกินกันทุกอย่างเป็นปกติ แต่ครั้งนี้พี่สาวพาเดินไปที่หลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง และพาเดินทะลุมิติ หลุดไปที่เมืองลับแล มีแต่บ้านทรงไทยโบราณ ตนรู้สึกหวาดกลัว จึงโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้ส่งคนมาช่วย เมื่อเห็นกู้ภัยเดินมาถึงจึงรีบเดินออกมาจากเมืองลับแลทันที ด้านชาวบ้านเปิดเผยว่านายราเชนชอบทำพฤติกรรมลบหลู่ที่ศาล นำตุ๊กตากุมารรูปหล่อนางรำที่มีคนนำมาถวายมาขว้างปาเสียหาย จึงเกิดเรื่องลี้ลับขึ้น แต่นายราเชนเถียงว่ากุมารและนางรำที่ตนสัมผัสไม่ได้ ก็จะทำลายทิ้ง ไม่ให้มาอาศัยอยู่กับพี่ปัทมา โดยพี่สาวอยู่ที่ต้นตะเคียนด้านใน นอกจากนี้นายราเชนยังเขียนเลขให้อาสากู้ภัยที่มาช่วยเหลือด้วย เป็นเลข แปดห้า และ ห้าแปด พร้อมบอกว่าเลขดังกล่าว คนที่เกิดวันเสาร์จะมีโชค ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเกลี้ยกล่อมให้นายราเชนกลับบ้าน ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะยอมขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน พร้อมกับเผยว่านายราเชนอยู่ในลักษณะที่มึนเมาสุราอย่างหนัก เชื่อว่าเป็นเพราะความมึนเมาสุราทำให้คิดไปเองเช่นนั้น จากนั้นก็ได้สำรวจบริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง พบว่ามีคนนำชุดไทยมาถวายหลายสิบชุด รวมถึงรูปปั้นนางรำและกุมารทองมาถวายมากมาย เชื่อว่าน่าจะมีคนมาขอโชคลาภรับโชคกันบ่อยครั้ง ขณะที่นายจิตแพทย์ได้ระบุว่าอาจเป็นไปได้ว่าชายคนดังกล่าวมีความเชื่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว จึงอาจจะหลอนจากยาเสพติดสุราหรือเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง กระทบกระเทือนกับศีรษะทำให้รับรู้ผิดปกติ แต่หากสังเกตแล้วชายคนนี้มีลักษณะเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่พูดคุยกับใคร ไม่เข้าสังคม และมีความหวาดระแวง แนะนำให้ปรึกษาแพทย์โดยเร็ว